สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอที่หนีบผ้าที่มันหัก ที่มันเหล็กมันหลุดออกจากตรงนี้นะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการใส่กลับแล้วก็วิธีการถอดออก วิธีการถอดออกนะครับนี่ที่หนีบผ้ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ครับ วิธีการถอดออก ดึงออกมานะครับ ดึง นี่ มันก็จะหลุดนะครับ เห็นไหมครับอ่ามันก็จะหลุดแยกออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนวิธีการใส่กล้ามนะครับ ก็เรามาดูกัน ใส่เหล็กลงไป ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ใส่เหล็กลงไป หลังจากนั้นก็เดี๋ยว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 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบวิธีนี้ดูนะครับ เอาที่ง่ายที่สุดนี่นะครับ ประกอบ อันนี้ใส่แบบนี้นะครับ แล้วเหล็กเห็นไหมครับ ใส่ให้มันตรงร่องของมันนี่แล้วก็ผลักลงไป เรียบร้อยครับ ดูอีกครั้งนะครับนี่ประกอบใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วเอาเหล็กนี่เห็นไหมครับ มันจะมีร่องของมันอยู่นี่ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็กด ง่ายๆครับ ง่ายมากครับ ไม่ต้องจะไปแยงเข้าแยงออกอยู่นะครับ นี่ประกอบมันไปแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเหล็กแยงลงไป นี่แยงให้ตรงรูมันอย่างเดียวเนี่ยเรื่องของเรื่องคือแยงให้ตรงรูนะครับ แล้วก็กดนี่เรียบร้อยครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ที่หนีบผ้าเห็นไหมครับนี่ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ลองทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ